สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ ดิฉันว่าทนายบางท่าน ทนายบางคนเนี่ย ควรจะต้องวางถุงกาวลงก่อน หรือหยุดโดดน้ำท่อมก่อน เพราะว่าเริ่มออกทะเลเริ่มมั่วแล้วค่ะ
เนื่องจากในช่วง เย็นๆนี้นะครับเย็นๆนี้นะครับ ทนายก็ได้รับโทรศัพท์นะครับจากคนที่อยู่ บริเวณที่กกอกกกตูมก็แล้วกันเราอยากจะระบุชัดเจนนะครับว่ากระบวนการออกโฉนด ที่ดินของคุณพอลลี่เนี่ยวันนั้นเนี่ยที่ทนายพูดไปน่ะ ถูกต้องอย่างที่ป้าแตนก็ได้ให้ข่าวไปแล้วแล้วคนที่โทรมาหาทนายก็บอกถูกต้อง ดังนั้นนะครับ ทนายก็นึกว่าจะเป็นข่าวดี แต่ปรากฏว่ามีเสียงกระซิบมาจากผู้ที่โทรมาหาทนายว่า ในผู้นำผู้เขาเรียกผู้นำท้องถิ่น นะครับผู้นำท้องถิ่นนะครับ มีอยู่ท่านหนึ่งนะครับยังไม่รู้ว่าท่านไหนนะครับพยายามขัดฝาง นะครับ โดยไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ กรมที่ดินที่มาทำการรังวัดออกโฉนดแล้วก็สอบข้อมูล ข้อเท็จจริง โดยบุคคลคนนี้นะครับระดับท้องถิ่นนะครับปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลและปฏิเสธที่จะเซ็นเอกสารใดๆทั้งสิ้น นะครับเพื่อ ขัดขวางกระบวนการออกโฉนด ขัดขวางกระบวนการออกโฉนดสาเหตุ มันต้องมีสาเหตุนะคนเราอยู่ดีๆมาขัดขวางเนี่ย เพราะว่า มีความแค้นเคือง กับลุงพลมาก่อน ซึ่งทนายก็ยังไม่แน่ใจว่า ผู้นำท้องถิ่นคนนี้คือใคร เพราะตรงนั้นมันมีหลายหมู่บ้านนะครับรู้สึกว่าผู้นำท้องถิ่นที่เขาเชิญมาทั้งกกอกกกตูมด้วยเพราะว่ามันอยู่ติดกัน ก็เลยเรียกผู้นำมาแล้วก็ ผู้นำนี่มันมีหลายตำแหน่งนะครับหลายตำแหน่ง ก็มีอยู่หนึ่งท่านนี่นะครับพยายามขัดขวางแล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือ พร้อมกับส่งข่าวไปยัง กลุ่มพวกเขาเองซึ่งอยู่ฝ่ายตรงข้ามว่าเขาทำได้ขนาดนี้นะ แล้วก็ ไปหาวิธีการ และช่องทางในการที่จะ ไปทำอะไรก็ได้เพื่อให้การออกโฉนดแปลงเนี้ย ไม่สามารถออกได้ หรือถ้าออกได้ ก็ให้เป็นการออกที่ยากที่สุด แล้วก็ดึงเวลาไปให้ยาวที่สุด หมายถึงว่าถ้าขัดขวางแล้วมันไม่ได้จริงๆก็ให้ยาวที่สุดแล้วก็ให้นานที่สุดเพื่ออะไรนะครับเพื่อ ที่จะ ไม่ให้ ลุงพลเนี่ย นำ ประโยชน์ในตอนนี้ก็คือถ้าได้เอกสารสิทธิ์เช่น โฉนดแม้ว่าจะชื่อของคุณพอลลี่ก็จริงแต่ว่าเอาไปอ้างอิงที่ศาลได้ เพื่อไม่ให้เอกสารพวกนี้ เอาไปใช้เป็นประโยชน์สำหรับลุงพลก็คืออยากจะให้ติดคุก เพราะตอนนี้เองเนี่ย กำลังลุ้นกันอยู่ว่าศาลอุทธรณ์เนี่ย ที่กำลังพิจารณาเนี่ย จะพิจารณาโทษลุงพลยังไงเพราะว่าในคดีที่ศาลชั้นต้นนะครับศาลชั้นต้นเท่าที่ทนายจำได้นะครับแต่ทนายไม่รู้เลยนะครับว่าเขาฟ้องกันยังไงชัดเจน
ดิฉันว่าการสร้างเรื่องว่าที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงรังวัดพื้นที่ เพื่อที่จะออกโฉนดให้พอลลี่กับอีจำเลยสองผัวเมียนี่นะคะ มันเริ่มไปกระจายแล้วนะคะตอนนี้ทนายป่าตองถึงขั้นมาใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่น ซึ่งวันนั้นถ้าเราเห็นคนที่ไปก็คือผู้ใหญ่บ้านกกอกคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ ตรงนั้นเป็นเขตพื้นที่กกอกเพราะฉะนั้นก็จะไปเอาเจ้าผู้ใหญ่บ้านกกตูมมาทำไมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่นคนเดียวที่มาก็คือผู้ใหญ่บ้าน อีกกลุ่มหนึ่งคือเทศบาลกกตูม เทศบาลกกตูมต้องมาชี้พื้นที่สาธารณะไงคะ เพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่นที่ทนายนิตั๊ดพูดถึง เมื่อมันมีคนเดียวนั่นก็คือหมายถึงว่าหาว่าผู้ใหญ่บ้านกกอกน่ะ ขัดขวางการออกโฉนดของพอลลี่ขัดขวางการออกโฉนดของ ไอ้จำเลยสองผัวเมีย ขัดขวางเพราะว่ามีปัญหาส่วนตัวกับไอ้จำเลยที่หนึ่ง กลัวว่าถ้าได้โฉนดไว จำเลยที่หนึ่งจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ต่อคดีของตัวเองที่กำลังอุทธรณ์กันอยู่ ทำไปเพื่อจะกลั่นแกล้งให้จำเลยที่หนึ่งต้องโดนศาลอุทธรณ์ลงอาญาแล้วติดคุก ทนายป่าตองลืมไปแล้วเหรอคะว่าตัวเองเพิ่งพูดไปเองว่า มันไปยื่นอะไรเพิ่มไม่ได้ วันก่อนคุณเพิ่งพูดว่าถ้าป่าไม้ไปตรวจตอม่อเอาไปยื่นเพิ่มไม่ได้นะ อุทธรณ์ห้ามยื่นเพิ่มนะ แล้วนี่ถ้าสมมติถ้ามันพวกมันได้ โฉนดกันจริงๆเนี่ยมันจะเอาไปยื่นเพิ่มในอุทธรณ์ได้อย่างไร ใช่ไหม มันยื่นเพิ่มไม่ได้ นี่ถึงขั้นตัวเองเป็นทนายนะคะ ถึงขั้นออกมานั่งใส่ร้ายแล้วมีการยืนยันว่ามีคนในกกอกนั่นแหละโทรมาบอก คนในกกอกที่รู้เรื่องนี้แล้วไป อยู่ในจุดที่เขารังวัดมีใคร หนึ่งมีอีแอนลูกอีย่าชิ เห็นมันถ่ายคลิปอยู่ สอง มีอีมด กับไอเหน่ง ขี้ข้าของ อีจำเลยที่สองไปยืนถ่ายคลิปกันอยู่ สาม ก็มี อีพอลลี่กับไอช่างตั้มที่มันไปถ่ายคลิปกันอยู่ มีพวกนี้เท่านั้นแล้วใครล่ะ คนที่อยู่กกอกกกตูมนี่ถ้าไม่ใช่อีแอนลูกอีย่าชี้ก็คืออีพอลลี่ไอช่างตั้มใช่ไหมที่โทรมาบอก มันโทรมาบอกจริงหรือเปล่า ทำไมถึงได้โกหกพกลมได้ขนาดนี้ดิฉันถามจริงๆเถอะ ทนายรู้อยู่แก่ใจดีว่าไม่มีใครโทรมาบอกแต่ทนายปั้นเรื่องขึ้นเอง คนที่บอกให้พูดอย่างนี้คือไอ้เจ้าปู่ ที่ต้องออกมาพูดถึงขนาดนี้เพราะวันนี้ดีใจมากวันนี้ได้ออก3คลิปเป็นประวัติการเป็นครั้งแรก พอมีเรื่องพูดแล้วมีคนสนใจดีอกดีใจ พออีกจำเลยที่สองมันบอกว่าให้ไปฟัง ทนายนิตั๊ดพูดเนี่ยดีอกดีใจ แต่คิดบ้างหรือเปล่าว่าในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังใส่ไฟให้คนกกอกเขาเกลียดกันอีกแล้วนะ เดี๋ยวพอฝั่งคุณได้ยินทุกคนก็จะบอกว่าอ้าวอีผู้ใหญ่บ้านทำไมมึงมาแกล้งลุงกูอย่างนี้ กลายเป็นผู้ใหญ่บ้านจะถูกหมายหัว ทั้งที่คุณอยู่ภูเก็ตไม่รู้เหี้ยรู้ห่าอะไรเลย แต่มานั่งพูดว่ากูรู้กูรู้ดี ท้ายคลิปยังบอกเลยว่าแต่ทนายก็ไม่รู้นะ ว่าเขาฟ้องกันยังไงมึงไม่เคยรู้อะไรเลยแต่มาพูดเหมือนกับรู้เนี่ย ถามจริงๆว่า ยังมีความรู้สึก ตัวเองเป็นคนเป็นทนายอยู่หรือเปล่า ทำไมทำตัวได้ถึงขนาดนี้ใส่ความคนอื่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะออกมาจากปากทนายอาวุโส ไม่น่าเชื่อจริงๆ นอกจากเรื่องที่ดินเรื่องออกโฉนดที่มานั่งมโนกันแล้วเนี่ยยังไม่พอนะคะ ยังมีหน้ามาพูดอีกว่าตอนที่ไอ้พวยมันเดินเนี่ย ไอ้พวยมันโดนสกัดกั้นทุกอย่างแทบจะทุกสี่แยกมีคนโทรมาบอกทนายเพื่อที่ให้ทนายช่วยเหลือทนายเก่งจังเลยเนาะช่วยได้เนาะช่วยจนไอ้ชัยมันโดนไปไม่รู้กี่คดี ตัวเองไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับเขา แต่รู้ไปหมดแล้วก็อ้างว่าคนวงในโทรมาบอกคนวงในโทรมาบอกช่วยบอกหน่อยสิว่า ไอ้คนที่มันบอกว่า ถูกสกัดทุกสี่แยกเนี่ยมันต้องเป็นคนที่อยู่ในขบวนช่วยบอกซิว่าใคร เป็นทนายนะแต่เวลาอ้างอะไรอ้างลอยๆเนี่ย ไม่น่าเชื่อจริงๆเพราะแบบนี้เขาถึงไม่จ้างคุณเป็นทนายในคดีของเขา เพราะแบบนี้ไอ้พวยมันถึงไม่เอาเพราะคุณไม่มีความน่าเชื่อถืออยู่เลย เขาไม่เอาและยังพยายามเกาะอีกต่างหาก หน้าด้านเนาะ